บ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ยัง
อ่ะพี่โอครับพรีเซนเตอร์คนแรกของ HP เลย
คนแรกของเมืองไทย
เออครับ
โอ้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ต้องขอบคุณทาง HP Thailand ด้วยครับที่ให้โอมาทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ของ HP เป็นคนแรกเลยครับผม
จากผู้ใช้จริงสู่พรีเซนเตอร์เลย
ใช่ครับก็จริงๆแล้ว เป็นผู้ใช้จริงครับเพราะว่าคุณพ่อก็ใช้ทั้งที่ครอบครัวก็ใช้ครับแล้วก็เห็นมาตั้งแต่เด็กก็ใช้ปรินเตอร์ของ HP ครับวันนี้ก็ดีใจครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ตอนนี้ที่บ้านที่ยังมีไว้ปริ้นบทละคร
ยังมีครับก็ยังใช้ปรินเตอร์นะครับในการปริ้นบทละครเพราะว่าเราชอบถือที่เป็นกระดาษมากกว่าเวลาเราท่องบทอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสะดวกเรามากกว่าครับ
ปริ้นเรื่องละกี่รอบเลยคะน่าจะเอาไป
ฮะ
แบบเวลาแบบปริ้นเรื่องนึงอะกี่รอบเพราะว่าน่าจะลืมทิ้งไว้หรือเปื่อยหรือยุ่ยหรืออะไร
ไอ้ลืมทิ้งนี่ไม่เคยลืมครับแต่เวลาเขาเปลี่ยนร่างนี่ต้องปริ้นใหม่หมดเลยครับใช่ครับอาจจะมีร่าง2ร่าง3อะไรเงี้ย
ถือว่ามันช่วยในการทำงานเรายังไงบ้าง
มากๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างผมเองก็มีตัวที่ผมชอบนะครับก็เป็นHP Smart นะครับ750นะครับก็คือเป็น Smart Tank 750เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมากเพราะว่ามันเชื่อมต่อง่ายครับเพราะเปิด Wi-Fi ก็เชื่อมเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าโอจะอยู่ที่ไหนไปออกทริปหรืออะไรโอก็สามารถจะใช้ Smart App ของ HP สั่งปริ้นได้เลยครับ
ดีต่อใจพี่โอยังไงบ้าง
ดีต่อใจครับเพราะว่ามันสะดวกครับแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยเยอะเลยครับ
ถึงแม้ตอนนี้จะแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาแต่การใช้ปรินเตอร์ก็ยังจำเป็น
ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ทุกวันนี้ก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับอย่างSmart App แล้วก็มีเรื่องของเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยครับ แล้วก็ทาง HP เขาก็จะมีเรื่อง เป็นแอปที่ช่วยให้คนมาให้เขามาซ่อมเครื่องปริ้นของเรานะครับก็เรียกว่า ประกันเนี่ย2 ปีเลยนะครับแล้วก็มีทีม มาช่วย เรียกว่าถ้าเครื่องปริ้นเราเสียนะครับเขามีตัวสำรองมาให้เราใช้ก่อนด้วยครับระหว่างรอซ่อม
บริการหลังการขายดีรส
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายพี่โอฟัง
ครับก็ฝาก HP นะครับเลือก HP ดีต่อใจโดนใจใส่คุ้มเชื่อมต่อทันใจเบาใจเรื่องดูแลครับ
โอ้
ล่าสุดไปแข่งรถมาพี่โอเป็นไงบ้างคะ
ก้าวสู่วงการนักแข่งแล้วเหรอ
ครับ ใช่ครับผมก็ เรียกว่าชอบครับก็ไปงานครับเป็นงานของรุ่นพี่ผมจัดครับ
ทำไมไปจากแบบรู้สึกว่าชอบการแข่งได้ไงจากปกติเราจะแบบคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันเป็นงานคลาสสิกแหละครับเป็นงานรถคลาสสิกแต่ก็เอารถคลาสสิกมาวิ่งใน track อะไรเงี้ยครับ
เป็นไงคะได้ถ้วยเลยสนามแรก
ใช่ครับก็สนุกครับก็เล่นแบบก็เรียกว่าขับแบบสนุกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตามกฎกติกาอะไรเงี้ยก็ happy ครับได้เอารถที่เรารักไปวิ่งกับคนกับเพื่อนๆที่เราสนิทอะไรเงี้ย
กติกามันคืออะไรเหรอครับพี่โอในการแข่งขัน
รถคลาสสิกมันเหมือนรถทั่วไปไหม
ก็จริงๆก็เหมือนรถทั่วไปแหละครับก็ลงสนามแล้วก็เขาก็จะมีตัวจับเวลาไว้ครับ
แล้วมันจะช้ากว่ารถทั่วไปไหมด้วย ความที่มันทัน
ก็จะช้ากว่าครับก็จะไม่เร็วมากครับ
อืม
ใช่ครับ
เรามีการทำเขาเรียกว่าเข้าโค้งทำเวลายังไงบ้างคะเทคนิคของเรา
ทำเวลา
เทคนิคของเราครับ
เออเทคนิค
เทคนิคของเราผมเรียนมาจากอาจารย์ป๋องนะครับอาจารย์ป๋องเขาสอนผมมา
อาจารย์ป๋อง ป๋องไหน
ป๋องกพลทองพับอะครับ
ปอง เออเขาสอนยังไง
ครับ
เขาสอนยังไงบ้าง
เขาสอนว่าอะไร
แกสอนบอกว่าเวลาไอจะเลี้ยวซ้ายก็ชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาชิดขวาครับผม
ที่เลี้ยวซ้ายชิดขวาใช่ไหมคะ
แต่ถ้าจะชนข้างหน้าหลับตาแล้วก็คิดพ่อป๋องพ่อป๋องพ่อป๋อง
แล้วจะรอดเลย
ช่วยได้จะรอด
ไม่น่าจะรอดน่าจะชน
เออแล้วเป็นไงบ้างแบบสนามแรกก็ได้ถ้วยเลยแบบใจฟูไหมหรือยังไง
ก็จริงๆผมไปมาแล้วครับเคยปีที่แล้วก็ไปปีนี้ก็ติดใจไปอีกครับก็รู้สึกดีใจครับได้ขับที่เราชอบอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องรางวัลนะครับครับแต่ก็เหยียบเร็วอยู่
สนามต่อไปมีวางไว้หรือยังคะพี่โอสนามต่อไป
ถ้ามีโอกาสครับก็คงไปครับถ้าว่างอะไรเงี้ย
การที่อยู่ในชุดนักแข่งมันเป็นยังไงบ้าง
มันร้อนฮะแต่มันก็รู้สึกเราชอบอะครับเราเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ย
ที่ได้ถ้วยเพราะว่ามีคนไปเชียร์หรือเปล่า คนไปเชียร์ข้างสนามเพราะเรากำลังใจเราแน่น
เขามีคนไปเชียร์ มีคนไปเชียร์ด้วยครับ
เชียร์ลีดเดอร์ทำหน้าที่ดีไหมคะ
หลับอยู่
แต่เห็นเขาใส่ชุดเต็มอยู่นะไปถือธง
ตอนเช้าตอนถ่ายรูป
อ๋อ
ขอถ่ายรูปอย่างเดียว
ตื่นอีกทีตอน
ถ่ายเสร็จก็หลับ
อ่ะเขาช่วย support เรายังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจครับซื้อน้ำมาฝากอะไรเงี้ย
moment เราเข้าเส้นชัยเขาเห็นไหม
ฮะ
หรือหลัง
เขาเห็นเราเข้าเส้นชัยไหมคะตอนเราเข้าเส้นชัย
ถามอยู่
เขายืนเชียร์อยู่ แต่คือมันไม่ได้เป็นเส้นชัยเขาดูเวลาอีกทีหนึ่งเขาดูเวลาอีกทีใช่ เขาไม่ได้มาโบกธงตรงเส้นชัยนะ
พอแบบได้ลองแบบรถแข่งเป็นคลาสสิกอะสนใจที่แบบเป็นรถความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
จริงๆผมก็ชอบครับแต่ว่าก็ยังชอบความคลาสสิกอยู่เพราะว่าเราแบบว่า เล่นมาจากรถคลาสสิกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็มีเสน่ห์ครับต่อให้มันไม่เร็วมากแต่ก็สนุกอะไรเงี้ย
แอบหวั่นว่ามันจะ ตายกลางสนาม
พังครับมันพังมาแล้วครับจริงๆแล้วมันพัง
เออ
มัน
กลางสนามเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วจะแก้ปัญหายังไง
เขายกออกไปให้
<laughs> สาเหตุจากการแบบเหยียบเร็วหรืออะไรยังไงพี่โอ
จ้ะ ก็ผมเป็นขวัญใจรถสไลด์อยู่แล้วเขาเห็นหน้าโอเขาก็รู้แล้ว
ก็ต้องมารอรับเลย
ใช่บอกพี่โอเสียอีกแล้ว
ซ่อมเอง
ไม่ซ่อมมามีช่าง
อันนี้มีแผนแบบว่าอยากจะแข่งอีกเรื่อยๆไหมคะแบบเขาเรียกว่าอะไรกำหนดระยะเวลาไหมแบบว่าสักเดือนสองเดือน
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับงานนี้ก็จะถ้ามีโอกาสปีหน้าก็คงไปอีก
ไปต่างประเทศ
เราคิดว่าเราอยากจะไปทุกปีไหมคะ
ได้ถ้าได้ก็ไป
เวลาคนเรียกว่านักแข่งเงี้ยรู้สึกไงบ้างเป็นงานอดิเรก
ผมเป็นนักแสดงนะ
เออ
งานอดิเรก
จ้ะ งานอดิเรกงานอดิเรกจ้ะ
อยากจะไปแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขามีกันไหมหมายว่าเราอยากไปไหมแบบต่างประเทศมีแข่งอะไรแบบรถคลาสสิก
โอ้โหเอาแค่ในบ้านเราสนุกสนุกก่อนแล้วกันใช่ครับ
คือไม่ได้จะแบบเป็นนักแข่งจริงจัง
แต่ คือเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวด้วยรถนะครับแต่ว่าพอมันมี track อะไรมันก็ให้เราได้ฝึกรถอีกแบบหนึ่งครับ ก็สนุกครับ
แต่ลุคของนักแข่งอะค่ะพี่โอ
ฮะ
ทรงผมเปลี่ยนไปเนาะหรือว่าทรงผมที่อยู่ในรูปของลุคนักแข่งมันดูเท่ไปหมดเลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกหล่อมาก
หล่อมากอะไรอย่างเงี้ย
เหรอฮะ
หน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้28ครับ
จริงปะเนี่ย
เขาบอก 18ตรงเนี้ยค่ะ
โอ้โห หายไปเท่าไหร่
35แล้วครับ
เนี่ยแฟนๆก็ถามว่าพี่โอจะแก่กี่โมงหน้ากลมมาก
พี่โอแก่ดึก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 เลย
แกดื้อแกกี่โมง
แก่ดึกอะแก่แบบประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มครึ่งแก่
ไม่สะดวกแก่ตอน7 โมง
ไม่สะดวกจะให้แก่ตอน5 ทุ่มครึ่ง
มันจะเป็นสภาพยังไงตอน5
ครับ
ทุ่มครึ่ง
โอ้โหเริ่มแบบติดเลยติดเตียง ไม่ใช่ครับ
อันนี้
รู้สึกยังไงบ้าง
ชินหรือยังคะ
ครับ
ชินหรือยังคะคนชมว่าหน้าเด็ก
ผมก็ดีใจครับขอบคุณครับผมก็อยากเด็กครับ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบการนอนลงนอนดึกอะไรเงี้ยเห็นพี่โอไปออกรายการมาล่าสุดบอกว่าเวลานอนอะไรเงี้ยถ้าจะตื่นอยากให้คนมาปลุกต้องเป็นนาฬิกาปลุกเท่านั้นไม่งั้นจะหงุดหงิดมากๆอะไรเงี้ย
เออไม่ครับผมเป็นคนต้องปลุกแบบดีๆครับปลุกแบบว่า soft
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องแบบว่า gentle กับผมหน่อยแบบ
เขย่าเบาๆ
หรอ
นุ่มนวล
นุ่มนวล
ใช่มาโอ้ตื่นอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้เลย
มันจะมีอาการยังไง
มันจะ
หน้าบูดเลยดือ
เราจะเป็นยังไง
เออ
ใช่
เคยเจอปลุกแบบแรงๆจากใครป่ะคะ
อืม คุณแม่อ่ะคุณแม่เคยมาแบบ
มีผู้จัดการ
เออผู้จัดการที่โชว์
ผู้จัดการก็มีบางทีปลุกแรงแต่ตอนหลังก็รู้แล้วต้องปลุกเบาๆโอ้จ๋าตื่นนะ
โอ้จ้ะ
แล้วเรารู้สึกใช่ไหม
เราก็จะรู้สึกเลยอ๋อโอเคเราก็จะค่อยๆตื่น
เราตื่นนะ
ชอบ
ครับ
แล้วยังเสียงนาฬิกามันก็ต้อง
อะไรกันเนี่ย
soft เลยไหมแบบ
ถ้านาฬิกาต้องดังเลยแต่ตื้อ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 เลย
เท่านั้น
จะไม่โมโหใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันไม่เหมือนใครมากระชากเรา
อ๋อ
ตั้งเป็นเสียงจันจิไปไหมในโทรศัพท์
ไม่นะพี่เสียงตื้อตื้อปกติ ตื้อตื้อปกติ
คุณจันจิรู้ใช่ไหมคะว่าเวลาจะปลุกแบบปลุกต้องปลุกเบาๆอะไรอย่างเงี้ยคุณจันจิเคยได้ปลุกยัง
ก็รู้ครับบอกทุกคนแบบใกล้ๆตัวรู้ครับ
ว่าจะต้องเป็นโทนนี้น้ำเสียงนี้
ใช่ ตื่นจากภวังค์นะ
เอออ๋อต้องพูดคำนี้ด้วย
ต้องพูดคำนี้
ถ้าพูดคำไหน
อรุณสวัสดิ์นะ
อ่า
ถ้าคำไหนแบบไม่ได้เลย
ไม่ได้ หงุดหงิด
อ่ะโอเค
โอเคพี่
ครับ
เหมือนส่งสัญญาณอะไร
ฮะ
ส่งสัญญาณ
อ้าว ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
พี่โอพรุ่งนี้ไปคุยเรื่องอะไร
คุย
ฮะ
เรื่องอะไรดีอ่ะ
พรุ่งนี้ไปคุยเรื่องอะไร
ที่ไหนอะ
งานจอยพวกนี้
อ้าวที่ไหน
เป็นรายการอะไรใหม่ของช่องผมเอง
ไม่พรุ่งนี้โอมีงานอีกใช่ไหม
พรุ่งนี้ไงพี่โอมีงานอีกนะพรุ่งนี้
แล้วพรุ่งนี้จะมีอะไรให้คุย
รู้ใช่ไหม
มีงานเย็นใช่ไหมครับ
รายการจอยใช่ปะ
เออ งานเช้าแล้วก็มีงานตอนเย็น
พรุ่งนี้ไม่ถ่ายรายการจอยใช่ไหม
ซอสซอส
ไม่ได้ถ่ายไม่เคยถ่าย
โอพาก็มีนะ